สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะไปติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผม lilล้อ aka ยังอีก โดยที่วันนี้เนี่ยมีข่าวสลดออกมาแล้วเพราะว่าเอกสารการสัมภาษณ์การคุยพิจารณาคดี คดีที่ Pop Smoke เนี่ยโดนฆ่าตายเนี่ยออกมาแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนที่ลงมือฆ่า Pop Smoke เนี่ยต้องการอะไรกันแน่ และบอกเลยว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเศร้ามากๆเลยฮะเพราะเป็นแค่เพียงเด็กอายุไม่ถึงที่ต้องการเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และเรื่องราวทั้งหมดที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านทางเว็บไซต์ข่าวสารต่างๆของเมืองนอกรวมไปถึงของทางค่ายของ Pop Smoke เองเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยได้รับมาจากเด็กทั้ง สี่ คนที่ถูกจับไปในสถานพินิจนะฮะแล้วก็ถูกไปสัมภาษณ์กับทางตำรวจขณะที่อยู่ตรงนั้นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยที่คอรีวอลเกอร์ฮะเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยได้สารภาพนะพูดไว้ว่าในวันนั้นเนี่ยเขาเนี่ยลงมือเข้าไปเพื่อที่จะขโมยสร้อยแหวนเงินทองพร้อมทั้งโรเล็กซ์ฝังเพชรของ Pop Smoke วันนั้นเนี่ยเขาและเพื่อนทั้ง สี่ คนที่อายุน้อยสุดเพียงแค่ สิบห้า เท่านั้นเองนะฮะได้บุกเข้าไปพร้อมกับปืน เก้า มอมอ แล้วก็ Police Scanner เครื่องสแกนของตำรวจฮะในขณะที่บุกเข้าไปเนี่ยคอรีบอกว่า Pop Smoke เนี่ยยังอาบน้ำอยู่เลยด้วยซ้ำยังโป๊อยู่เลยอยู่ในห้องน้ำพวกเขาทั้ง สี่ คนเนี่ยก็เอาปืนจ่อพร้อมทั้งบอก Pop Smoke ให้หยิบโรเล็กมา อย่างไรก็ตามฮะถึงแม้ว่าเด็กทั้งหมดเนี่ยต้องการจะเอาแก้วแหวนเงินทองไปด้วย แต่ด้วยความที่มันรีบมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก เด็กทั้ง สี่ คนเนี่ยก็เอาไปได้แค่โรเล็กฝังเพชรแต่ก่อนที่จะออกไปเท่านั้นแหละฮะตัว Pop Smoke ของเราเนี่ยพุ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชกต่อยชุลมุนชุลเกกัน งานนี้ฮะก็ทำให้ Pop Smoke ของเราถูกปืนเนี่ยตบเข้าที่หน้านะแล้วก็ยิงกลางหลังเข้าไปถึง สาม นัดด้วยกันจากเด็กที่มีอายุแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเองฮะก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะหนีออกมาแล้วก็โดนจับในที่สุด สุดท้ายแล้วฮะโรเล็กซ์เรือนนั้นที่ขโมย Pop Smoke ไปเนี่ยเด็กทั้ง สี่ คนนี้เอาไปขายต่อในราคาแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นเอง เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะฮะที่ชีวิตของ Pop Smoke จะต้องมาจบลงด้วยที่เด็กบ้าบอสี่คนที่เอาต้องการแค่มาขโมยโรเล็กเพราะเห็นโรเล็กฝังเพชรของเขาแล้วก็เห็นว่าที่อยู่ของเขาอยู่ที่ไหนนะฮะผ่านทาง Instagram Story เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บอกเลยว่าเศร้ามากๆฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.